เหลือแค่นี้ละค่ะแจ่ว จำแจ่วโบราณเจ้าของนะคะ สามกระปุก ค่าส่งกระปุกละบาทค่ะ <coughs> สี่กระปุกขึ้นไปส่งฟรีเลยค่ะ มีแบบปลาร้าตอนปลากระดีแล้วก็ บ่มีตอนค่ะ แซ่บเฮ็ดเอง ทุกขั้นตอน แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก หอมมากกะแยง จักสิถือหยังเนาะ ถือไว้จำ ใส่ผักกะแยง ผักกะแยงหน้า อ่อนๆมีรากมันด้วย แซ่บนัว แกงเอง อร่อยเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่องนี้นะคะ จะเป็น ส่วนมากทำเอง ทุกมื้อนี้ ส้มผัก คั่นเอง รู้สึกเห็นแล้วได้ทำแล้วมีความสุขดีไหมเธอ รู้สึกตื่นเต้นนะนะพอตัวเองทำเป็นนะนะ แซ่บ <coughs> หอนๆโอ้ยหอมผักกระแยง หอมผักกระแยงหน้า โอ้ย ใส่ปลาหมึกแห้งใส่เห็ด นางฟ้านางลมนางใจ เข้ากันดีดีค่ะ โอ้ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตก มีแต่ไฟ <coughs> ถ่ายดึกได้นี่จะเที่ยงคืน น้ำยานางก็ขยี้เองเลยค่ะ สะดวกและสบายใจ อืม กินได้บ่ไหว ไปค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตาม กินแซ่บแบบนัวๆค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ